สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ ก่อนอื่นต้องขอบอกกล่าวก่อนว่าคำพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์เฉพาะดวงใดดวงหนึ่งโดยเฉพาะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ลำดับแรกจะว่าด้วยเรื่องภาพรวมโดยทั่วไป เดือนนี้ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของความคิดหรือมุมมองเกี่ยวกับทิศทางชีวิต ทั้งนี้ก็คงจะมาจากดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวตัวตนของชาวราศีสิงห์ โคจรร่วมเรือนกับดาวมฤตยูในภพที่สิบ ซึ่งเป็นภพกัมมะซึ่งอยู่ในราศีเมษเป็นภพที่มีตำแหน่งเป็นปัสสาวะเกณฑ์ ซึ่งมีความหมายในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ชื่อเสียงเกียรติยศที่จะเกิดผลดีอย่างยิ่งใหญ่กับเจ้าชะตา ซึ่งดวงอาทิตย์ที่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูในเรือนการงานนี้ จะทำให้ชาวราศีสิงห์ได้รับผลดีคือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่โตขึ้น มีชื่อเสียงที่เด่นดังในวงสังคมไม่ว่าท่านชาวราศีสิงห์จะทำกิจการใดๆ ย่อมได้รับผลดีทั้งนั้น ซึ่งดาวที่โคจรมาร่วมเรือนกับดาวมฤตยูในราศีพฤษภนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกหก จึงประมาณได้ว่านับเป็นช่วงที่จะดีต่อๆไปสำหรับชาวราศีสิงห์ไปเกือบทั้งปีเลยทีเดียว ในด้านการงานก็จะกล่าวต่อความจากที่เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปมา ซึ่งจะกล่าวต่อเนื่องกันไป ซึ่งเรื่องการงานกันเลยทีเดียว ต้นเหตุนั้นก็พอจะกล่าวได้ว่า ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟมีความสว่างและความร้อนมาก เมื่อมาร่วมเรือนกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวที่หมายถึงความว่างเปล่าหรือลักษณะเป็นสูญญากาศฉะนั้นเมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมเรือนยิ่งจะทำให้ดาวอาทิตย์เจิดจ้า ทวีแสงทวีความร้อนมากยิ่งขึ้นไปอีก และดาวมฤตยูที่มีสภาพว่างเปล่าก็จะมีรูปร่าง ปรากฏสามารถเป็นรูปร่างตามรัศมีของแสงและความร้อนของพระอาทิตย์ที่แผ่ไปอันหาประมาณไม่ได้ ซึ่งหมายความว่าดาวทั้งสองดวงมีความเกื้อหนุนกันสอดรับกันจึงทำให้ชาวราศีสิงห์ได้รับผลเต็มๆ เป็นเรื่องทั้งการงานและเรื่องอื่นๆ มากกว่าราศีใดๆใน สิบสอง ราศี ด้านการเงิน จากผลของดาวอาทิตย์และดาวมฤตยูอยู่ในเกณฑ์ภพที่สิบภพการงานของชาวราศีสิงห์จึงทำมุมตรีโกณกับเรือนลัคนาจึงมีผลให้การเงินของชาวราศีสิงห์เข้าทำนองทำงานดีเงินก็ดีชื่อเสียงก็มา ในด้านความรักชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนมิถุนายนนี้คนที่มีคู่ก็ยังมีอารมณ์ความรักความรู้สึกที่ดีต่อกันตลอดส่วนคนโสดก็คงจะมุ่งเน้นไปที่การงานมากกว่าเรื่องความรัก ในด้านสุขภาพช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิความร้อนทั้งภายนอกภายในเรื่องงานความเครียดความกดดันอาจจะปวดหัวตัวร้อนได้ระวังวูบเนื่องจากระบบเลือดลมไม่สมบูรณ์ คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอาทิตย์ ชีวิตจิตใจจะทุ่มเทไปกับเรื่องการงานมากกว่าเรื่องอื่นขยันแล้วรวยยิ่งทำยิ่งได้ชื่อเสียงกิตติยศเงินทองก็ตามมา ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันจันทร์จะมีการเดินทางทั้งระยะใกล้ระยะไกลอันเนื่องมาจากกิจงานงานเป็นหลัก ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอังคารระวังสุขภาพและการใช้เครื่องไม้เครื่องมือยวดยานพาหนะอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพุธการติดต่อประสานงานให้ระวังเรื่องเอกสารอันจะอาจเป็นเท็จคำพูดหลอกลวงโกหกจากคู่ค้าคู่ขายได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพฤหัสบดีจะได้รับสิ่งใหม่ๆอาทิเช่นตำแหน่งใหม่ การงานใหม่ความรับผิดชอบใหม่คือเปลี่ยนสถานะใหม่ไปเลย ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันศุกร์ความรักจะปนเปไปกับการงานฉะนั้นควรแยกให้ออกระหว่างคนรักเพื่อนพี่น้องและเรื่องงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันเสาร์จะมีการไปพบปะกับลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรืออาจจะมีผู้เข้ามาร่วมงานใหม่ๆก็ได้